ตัวกล้องครับแล้วกดบันทึก
โอเคจ้ะโอเคจ้ะเดี๋ยวต้องหาจ้ะโอเคจ้ะ
พี่สวัสดีครับ
น้ำหม่ำสวัสดีครับ
พี่เนี่ยเห็นแค่เห็นหน้าพวกผมก็หัวเราะกันแล้วเนาะ
โอ้ย
แค่นี้นะ
อยู่ก่อนที่อยู่ก่อนโธ่
ไปทำอะไรเนาะวาสนาดีให้เด็กๆมันรักกันเนาะ
อ้าว เอ๊นายโย่งสบายดีเหรอ
โอ้โหพรุ่งนี้นี่ชักก็จะไปหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์อ่าพรุ่งนี้ชลบุรีเซ็นทรัลชลบุรีเนอะ
โอ
ใครที่อยู่แถวนั้นน่ะไปเด้อ
้ เอกชัยสบายดีไหม
ไม่อยากเอา
ไม่ทันไม่ทันไอ้นี่ไม่ทันไอ้ไอ้พวกนี้ตลกล็อกไอ้พวกตลกล็อก
แล้วเอกชัยปกติเขาพูดยังไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับเขาในหลังๆเนี่ย
ไม่มีใครอยากคุยกับเขาหรอกไม่มีใครอยากคุยกับเขาหรอก
ไอ้นาย นาย นายน้ำหม่ำอยู่แล้วนี่ไง พรุ่งนี้เอ็งไปเซอร์ไพรส์เขาเลยที่เซ็นทรัลอย่าให้เขารู้มึงเชื่อกูดิ
ไปโผล่เลยนะ
นาย ถ้าเอ็งไปเนี่ยเขา เขาเนี่ย แต่ถ้าแต่ถ้าไปเจอแล้วก็ทำอย่างเงี้ย ถ้าแกะปากก็ตัวใครตัวมันนะกูบอกก่อนนะ
อืม
ดูไม่ยากถ้าเขาอารมณ์ดีเหรอเนี่ยถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีถ้าเขา
ไม่ พวกไอ้ไอ้พวกมึงกูไม่ต้องการหรอก ในใจกูมีแค่เสียติ่มซำกับจิงจุ้งอ่า
โอ้ย ก็ไม่เคยเห็นไอ้สองตัวนี้โผล่มาทันที
ไปชอบจะ
เอานี่ไม่พวกมึงไม่มีงานเหรอวันเนี้ย
ว่างครับพี่
ใช่ใช่พวกมึงแค่ตลกตลาดลงเกลือ
อันนี้ตลกตลาดโรงเกลือแล้วเราตลกอะไรจ๊ะ
ตลกสวนอาหารหมูกระทะไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีต้องมีรอยยิ้มให้แต่ตลอด
อ้าว
พรุ่งนี้ใครอยู่ชลบุรีนะฮะไปพบกับน้ำหม่ำได้นะฮะมากับหม่ำฟู้ดแฟร์
ตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่เที่ยงเลย
วันแรกด้วยพรุ่งนี้
เอานี้เปิดเลยถึงวันไหนครับพี่หม่ำพรุ่งนี้ถึงวันไหนครับ
น่าจะเป็นวันเดียวแหละเขาเขาเขาคงไม่มีใครมาอีกแล้ว
ก็พูดอะไรคนดูนี่หัวล้องอหายนะเรานี่นะ พูดอะไรยิ้มแย้ตลอด
ไม่บอกด้วยว่าจัดกี่วันไม่บอกด้วย
เจ็ดวัน
เจ็ดวันนะพี่คือพรุ่งนี้วันแรก
ใช่วันจันทคาตวันชดเชย หลายหลายหลายวัน วันพระด้วยอะไรด้วยหลายวัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่มากขา
ตะขาบกิ้งกือ
จริงคือพี่มาขาด้วย
คือมีขาเยอะไง
มีรอยยิ้มมีอะไรมาให้เราได้เซอร์ไพรส์กันตลอดเวลา
ไอ้พรุ่งนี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 ้ไอ้พี่มาขาอะไรมีไหมในในในเซ็นทรัลชลบุรีมีไหมพรุ่งนี้
น้อง
กิ้งกือบ้านพ่อมึงจะเข้าไปในในห้างมึงก็พูดไป
เอ้าเขาอยากไปงานน้ำหม่ำไงพรุ่งนี้มากับหม่ำพุทธแฟร์เซ็นทรัลชลบุรีอย่างเงี้ย
ไอ้ตลกแดนเดลมิต
ตลกแดดเดียวพี่ไม่ใช่ชายเล็ก
ไอ้พันด้วยไอ้พันด้วย ไอ้พันก็อยู่แดนเนรมิตมาก่อน
ใช่ใช่ พรุ่งนี้นะฮะชลบุรีนะฮะวันแรกนะครับมากระหม่ำพุทธแฟร์นะครับประชาสัมพันธ์กันเลยนะฮะ คนรักน้ำหม่ำไปเจอไปถ่ายรูปแล้วเขาจะยืนถ่ายรูปตั้งแต่เที่ยงจนถึงห้างปิดถ้าเป็นศิลปินคนอื่นนะแป๊บแป๊บไป
เดี๋ยวก่อนถามถามกูด้วยถามกูด้วยอ่าห้างปิดก็สี่ทุ่มไอ้เวร
คุณไม่ดู
ๆก็ยืนถ่ายไปก่อนพี่นานๆออกเจอสังคมทุกที
สังคังยังไม่หาเลยยังไปเจอสังคมอีก
นี่สองสามดอกก็ได้มาเนี่ยสองสามดอกแล้วเนี่ย
ติดติดเลยไม่มี
อืม
ไม่มีเขา ไม่มีคำว่าจืดจางตลอดมีรอยยิ้มตลอดเลย
เมื่อกี้ลูกชายพี่มาโผล่หลังกล้องผมเห็นนั่นน่ะ
ใครนะ
ลูกชายพี่อ่ะ
โอ้ยมันหิวแสง กูไม่เคยหิวแสงเพราะกูมีแสงอยู่ตลอดเพราะครอบครัวกูเป็นกระสือ
น่เอาอีกแล้ว
เอาอีก เอาอีกแล้ว
เนี่ยแล้วน้องๆมันจะไปทันได้ยังไงแล้วก็เนี่ย เออก็ต้องคือ ก็ต้องคอยแบบ หยิบอันไหนได้ก็ขโมยเอาไปเล่นเนาะ อันนี้ได้ละ หิวแสงในครอบครัวเป็นกระสือเนี่ยอันอันนี้หนึ่งอันละ
พรุ่งนี้พี่เอาไปเล่นเลยนะพี่บอล
เดี๋ยวเขารอดูเลยเขามาดิครับพี่เล่นแน่เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวถ้าเงียบก็
กูไม่อยากหาอะไรใหม่ๆมาเลยพักหลังเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยใจต้อง กูจะไปกระทรวงพาณิชย์ได้ตรวจลิขสิทธิ์แล้ว โอ้ยหยิบผิด
จ้ะ เอาอีกแล้ว
หยิบผิดไปหยิบผิดไวยพจน์ ก้าวเก่าเลย
ดิบ
ถ้าหยิบสิบถ้าหยิบสิบนิกนิรนามใช่ถ้าหยิบผิด
แต่พี่ก็มี นี่เยอะดาม
ว่าไวยพจน์อ่า
น้ำหม่ำเดี๋ยววันทำบุญบ้านสวนผมเดี๋ยวผมเรียนเชิญอีกทีนะน้ำหม่ำนะ
ได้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  วันไหนอ่ะ
เดี๋ยวหมดฝนก่อนครับน้ำหม่ำครับ
เออดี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 
หมดฝนก่อนครับ
เออมึงเชิญหลวงพ่อมาก็ มีสิงโตด้วยให้ให้หลวงพ่อเชิดสิงโตด้วยดิมันจะได้สนุกสนานกัน
เดี๋ยวผมกะเอาพระวัดไร่ขิงไปครับ
ไม่ได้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  กูก็เสียเยอะแล้วปอกแปดปอกเก้าเนี่ยอืม
เอาเถอะ ผมบอกเลยว่า คำพูดไม่มีคำว่าหยุดพักหรือหยุดนิ่งนะผมบอกให้คือถ้าเป็นมวยเอาเถอะไม่มีใครกล้าต่อยด้วยผมบอกให้ครับ
ใช่แล้วก็เล่นไปเลยตามภาษาคุณนี่แหละ
เนี่ยดูดิเห็นแค่เห็นแค่ไม่เห็นเต็มหน้าก็ห่าแล้วอ่ะผมบอกเลยแค่เหยียบ
เห็นแค่หน้าผาก
ที่จริงกูเห็นเท่านี้ด้วยนะเห็นเท่านี้ด้วยนะที่จริงกูจะเห็นเท่านี้ด้วยนะ ที่จริงอ่ะ แต่ว่าเออเห็นสักนิดนึงแค่นี้เออเนี่ยเนี่ย แทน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  อืม
เอ้ย
เปลี่ยน
มีเปลี่ยนหน้าด้วย
เปลี่ยนหน้าด้วย
อืม
กี่ขวดแล้วจ้ะเนี่ยกี่ขวดแล้วเนี่ยเปลี่ยนหน้าให้ด้วย
สี่แล้ว
สี่ ถ้าเปลี่ยนหน้าเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่าขวดแล้วถ้าเปลี่ยนหน้าเนี่ย
อืม
โอ้ลูกชายเนี่ยลูกชายมาด้านหลัง
สวัสดีครับลูกชายพี่หม่ำสวัสดีครับ พี่หม่ำสวัสดีครับ
ไปไปไปนะครับไปไป
โถ
ให้เขาหน่อยพี่เขาเข้ามาสองรอบแล้วนะ
ไล่ลูกชายไม่มีชิ้นดีเลย
อืม
หนังรัก มากรักมากมากมากเข้าวันที่เท่าไหร่นะพี่หม่ำของเรา
ยี่สิบสี่กรกฎาคม
ยี่สิบสี่กรกฎาคมครับทุกคน
โอ้น้ำตาร่วงเป็นหนังเรื่องแรกของคุณโหน่งเชิญยิ้มด้วย
โอ้
มีน้ำตาร่วงแน่ตอนสุดท้ายคอยดูเถอะ
มากรักมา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 ก
นาครักมากมากมาก
อ่า ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะพี่นะ
ยี่สิบสี่กรกฎาคม
ครับผม
ฉายรอบแรกสิบเอ็ดโมง มีใครต่อมาไหมว่าอีกรอบหลังยังไง
ไอ้นาย เอาสิไอ้นาย
ผมก็เงื้อผมก็จะเงื้อแต่ผมเล็งพี่อยู่พี่จะพูดไหม แล้วพี่นิ่งกว่าพี่บอลโด
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว เขาต้องคุยกับไอ้เหน่ง
ไอ้เหน่งไปไหน
อยู่ในห้องหมกตัวกินเบียร์ครับ
อ๋อดีแล้วมันก็จะได้เป็นส่วนตัวมัน
เขาก็เก็บตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องไปพรุ่งนี้เขาต้องไปเซ็นทรัลชลบุรีกับผมไง
ได้จะไปกินข้าวที่นู่นเลยนะตอกหนึ่งด้วยหนึ่งหนึ่งจ่ายเจ้
เน่งเน่งเน่ง เน่งเน่งมานี่ด่วนเลยมีคนจะคุยด้วยมานี่ด่วนเลย
โอ้เขามาด้วยเหรอ
พอดี น้องๆน้องๆน้องๆอยากคุยด้วยเน่งเอ้ย
เดี๋ยวถ้าเขามาพี่พูดคู่เขาเลย
เออน้องๆจะขอมุกหน่อยน้องจะขอมุกหน่อยเน่งมามาด่วนเลยพี่เน่ง
เข้าผสมสวัสดีครับ
ต้องโทรตามเขาต้องต้องคอยเชิญเขา
อ่ะแล้วพวกมึงไล่กันอย่างนี้ทุกวันทุกวันเลยเหรอ
ไม่พอดีพี่นายขึ้นก่อนแล้วผมก็มาเข้ามาช่องพี่นายครับ
เหรอ
ใช่ครับพี่เป็นบางวันพี่หม่ำบางทีก็รับ
แล้วมีคนคอมเมนต์เนี่ยไม่มีไม่ไม่มีใครอ่านมันกูอ่านไม่ทันนะเนี่ย
ใช่คนตอนนี้คนดูสองพันสองพันแปดครับพี่หม่ำ
เหรอ
ครับ
น้อง นี่พี่หนึ่งพี่หนึ่งน้องจะของมุกพี่
หน้าจอหัวใจให้กันหน่อยนะครับ
เออว่า
เอ้ยสวัสดีสบายดีเหรอ
เออสวัสดีสวัสดี
เออ ไม่ไม่ค่อยมีงานเลย
เอาเหรออยากได้มุกอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้
เออ
พูดดีๆตลกพูด
เออไอ้เหี้ย
พูดพูดดีๆเป็นว่าพูดดีๆอ่ะพูดแบบปกติ
ได้เลย ดีดีคาเฟ่ศรีนครินทร์
อืม พูดดีๆจะเอามุกเปล่าเอามุกเปล่าจะได้ให้
มีมีมุกอะไรเอามาให้ดูหน่อย
นับหนึ่งถึงสิบ ไม่เคยเล่นเนี่ย้งง
โอ เอาไปเล่นกับพ่อมึงเถอะ
สวัสดีครับ
แล้วใจนั่งกินเบียร์อยู่ในห้องคนเดียวเลย
อยู่ได้ยังไงแล้ว
กูบอกว่ามึงมาที่บ้านมาเอาของกูไปหน่อยกูจะเอาไปให้มึงเนี่ย
อ๋อได้เลยครับ
มึงก็ไม่มาสักที
เดี๋ยวไปครับ
อืม มีคนคอมเมนต์ไหมเนี่ยตอบเขาหน่อยสิ
มีพี่พี่มีครับมีครับ
อ่าใหญ่เลย
เขาบอก เอฟ ซี พี่หม่ำนะครับ
อ่า
เอฟ ซี พี่หม่ำนะครับ
โอ้ยพอยหนึ่งพอยหนึ่งไอหนึ่งเข้ามาคนดูสามพันกว่าเลยอะ
โอ้โหพี่เน่งวันนี้กินเบียร์หรือยัง
โอ้โห
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ลดลงหรือเปล่า
แล้วพิมพ์อะไรเนี่ย
ดีแล้วครับ
ลุงหม่ำ พี่หม่ำเชียงราย เอฟ ซี ลุงหม่ำนะครับ
แล้วเมื่อกี้ตอนผมไม่มาเนี่ยไอบอลมันไปทะลึ่งอะไรกับพวกพี่ๆกันหรือเปล่าครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
ตรงนี้มารยาทดีกันทุกคน
อ่าอ่าอ่า
มีสองมีสองตัวนั่นมารยาทไม่ค่อยดี
ใครอีกอะ
มีใครไอ้สองตัวนั่นน่ะมันสนิทกันอยู่แล้วไอ้ไอ้พงศักดิ์กับไอ้ชูศักดิ์อ่ะ
อ๋อ
สองคนมันนั่นแหละ
เออ
พรุ่งนี้น้ำหม่ำไปถึงกี่โมงครับเนี่ย
ตีห้า
ถ้าผมไปไม่ทันเจอใครแทงก่อนเลยนะแม่คนละมุกโอ้โถพระผาสิติ๊งต้องเลยพระผาสิโอ้โถ พูดอะไรชอบติ๊งต้องเลย เอาไปไหนแล้ววะ
ไม่ต้องเจอหน้ากูแล้วถ้าเล่นแบบนี้
พี่พี่ไม่ชอบพี่ก็พูดไปเลยพี่อย่าเบนกล้องหนี
คนหนึ่งมึงก็เจอเฟรมว่าง
ทำไมอะฮะ คนละเล่มไหม คนละเล่ม
ๆโอ้ย มีดเหรอ
อ้าวทำไมได้อย่างนี้ล่ะฮะ
เฟรมว่างๆดีกว่าถ้าเล่นแบบนี้
อืม
โน่นผู้จัดการกำลังนั่งกินเนื้อย่างกันอยู่ฝั่งโน้นนะ
อืม
อ๋อ
โอ้โห
มาสั่ง
สวัสดีครับ
เป็น เนื้อวากิวเนื้อโทมาฮอก โทมาฮอกเอ๋งแล้วก็วากิวเอ๋งอ่า
เอาทำไมต้องมีเอ่งด้วย
อืม
ใส่
เองหรือเปล่าคนแบบเอ่อเนื้อบ้านเอ๋งอะไรบ้านเอ๋งสุพรรณคนบ้านเอ๋งนะอะไร
อยู่
พวกมึงกินข้าวกันหรือยังเนี่ย
ยังเลยครับพี่
โอ้วันนี้กิน
กินกันกี่โมงอ่ะก็ไลฟ์ไปเรื่อยอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงพี่หม่ำเดี๋ยวก็ลงครับเดี๋ยวก็ลงมาไลฟ์ไลฟ์
เฮ้ยเฮ้ยมึงลงมึงลงมานานแล้วพวกมึงลงมานานแล้ว
ไม่ใช่ไม่ถึงลงไลฟ์พี่ลงไลฟ์
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
เพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดเนี่ย
ใช่ครับ
ไลฟ์ทุกวันบางทีผมก็ได้ห้าแสนมั่งเจ็ดแสนแปดแสนแล้วแต่แล้วแต่วันครับ
บาทเหรอ
ฮะ บาทครับใช่ครับใช่ครับ
บาท อ๋อ งั้นก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะมั้งกูว่าไลฟ์อย่างเดียวก็อยู่แล้วมั้ง
ใช่ใช่ครับตอนนี้ก็ก็ไม่ไม่ก็คือนั่งไลฟ์ไอ้นายไอ้นายวันนี้น้องได้เท่าไหร่นะนายเอ้ย
เมื่อเช้าได้มาแสนสองเองนี่
แสนสอง
อ๋อ ฮะ
เขาไม่น่าจะชอบพี่เปลี่ยนมุกดีกว่าไปอย่างอื่นนะพี่พี่จอน
อิอิอิจฉาพวกมึงกูไม่มีโทรศัพท์
ไปออกลูกปมทำไม
อืม
แล้วพี่จะไปปมทำไมล่ะ
พรุ่งนี้ก็ ไปสามสี่วันด้วยพรุ่งนี้เมียก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อใช่ใช่นะ ยังไม่ออกเหรอครับ
อุ้ยดีแล้วดีแล้วเฮียออกมาทำเฮียอะไรล่ะ
แม่เป็นไร ออกมาให้ เตรียมอาหารกับข้าวให้พี่กินไง
อ๋อเหรอเนี่ยสองวันมาเนี่ยกูเบาเบาหูเบาตาเบาหูกู แต่ก็รักแต่ก็รักเขาแหละรักเขาที่สุดนั่นแหละรักเขามากๆด้วย
นี่
ก็เหมือนหนัง
นี่คนบอกหายไว
เหมือนหนังยี่สิบสี่กรกฎาคมที่จะฉายด้วยนะนาครักมากมากมากก็เหมือนกันเนี่ย หม่ำรักมดมากมาก
นี่
ปานออกสื่อด้วย
อืม
แถลงแถลงวันที่เท่าไหร่นะครับ สิบหกใช่ไหมครับ
อะไรพี่เหน่ง
แถลงสิบหกป่ะ
อะไรนะ
วันแถลงนะครับ
อย่าอย่ารู้มากเดี๋ยวเขาบอกเองเอา
ถ้าเขาส่งมา
อืมอยู่เฉยอยู่เฉย
ส่งมาถามอยู่ว่าว่างไหมเดี๋ยวผมจะได้
ไม่ต้องอยู่เฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแจ้งมึงอยู่เฉยอยู่เฉย
อ่าแจ้งมาแล้วสิ
อืม
แจ้งมาแล้วนะ
เออ
ติดตลกซะแล้ว
อ๋อน้ำมันน้ำมันไปค้างเหรอครับหรือว่าไปกลับ
ฮะ
ไปค้างหรือไปกลับเนี่ยสามสี่วันเลยเหรอ
ไปนอนค้างเลย
ไปบางแสนเลยใช่ไหมนอนแถวชลบุรีบางแสนเนาะ
ชลบุรีมันอยู่ตรงไหนมันมันอยู่ตรงไหนมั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 นห้างอยู่ตรงไหนวะ
น้ำหม่ำเอ่อ อยู่ที่ว่าน้ำหม่ำมาเส้นไหน
กูนั่งฮอดินั่งฮอไป
มอเตอร์เวย์ นั่งฮอใช่ไหม
อืม
อุ้ยฮอนกฮูกเหรอนั่งฮอนกฮูก
ฮอหมกหรือเปล่าฮอหมก
ฮอหมก
ฮอหมก
ฮอหมกอ๋อนั่งฮอหมก ไอ้หนึ่งมึงก็พากูเบาไปด้วย
แต่เราเตรียมไว้ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้อง
อืม พวกตลกดีเวิร์น
เด้นเยอะ
เมื่อกี้แดนแดนเดินไม่ได้ไปดีเวิร์แล้ว
ย้ายที่
อยู่ชานเมืองตลอดเลยดีเวิร์ที่คลองสามเลยเนี่ย
ของสอง
น้องขวัญด้วยนะครับ
แล้วเวลาพวกมึงไลฟ์สดกันมึงคุยอะไรกับแฟนคลับมึงคุยอะไรกันนะ
ว่าอ่านคอมเมนต์มั่งคุยกันเองมั่งครับพี่หม่ำ
เหรอ
บางทีคนเมนต์เขาก็มาถามนู่นถามนี่แล้วก็ตอบไปพี่
เหรอ
แบบ
ใช่
เมีย
พี่พี่บอก
เมียกูไลฟ์สดกูก็ไปนั่งกูกูอ่านไม่ทัน
อย่างพี่หม่ำคนคอมเมนต์เยอะพี่มันจะขึ้นขึ้นทีละสิบทีละสิบมันจะไม่ทันอยู่แล้วพี่
เอออ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน
ตัวของน้ำหม่ำยังไงน้ำหม่ำไลฟ์อ่ะ คนรอคนรอแบบนั่นอยู่แล้ว
ครับ
ใช่คนอยากเห็นหน้าพี่
เนี่ย
คนคิดถึงพี่
ของขวัญ
อะไรนะ
คนคิดถึงพี่มันแบบอยากอยาก
เนี่ยของขวัญเนี่ยของขวัญขึ้นเรื่อยๆน้ำหม่ำน้ำหม่ำครับของขวัญเนี่ยมันแปลงเป็นเงินนะครับน้ำหม่ำ
ของให้นี่เลิก
เหรอ
ใช่น้ำหม่ำ เนี่ยในตอนนี้น้ำหม่ำเจ็ดร้อยกว่าเหรียญแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าเหรียญแล้วที่น้ำหม่ำได้นะครับเนี่ยเจ็ดร้อยสิบขึ้นเรื่อยๆเลยของน้ำหม่ำขึ้นเรื่อยๆเลย
เรื่อย
แล้วเริ่มเป็นเงินไทยเท่าไหร่
มันแล้วแต่ว่าจบจบที่เท่าไหร่น้ำหม่ำ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ บางทีอ่าอย่างเมื่อก่อนเนี้ยอย่างเมื่อก่อนเนี้ยผมสามวันผมก็จะได้ประมาณแสนหน่อย
อืม
ๆใช่ สามหมื่นสี่หมื่น
ๆจะมีคนมาเปย์ให้
อ๋อ
มันจะมีคนมาเปย์ให้แบบคนต่างประเทศมากอะไรอย่างเงี้ยครับน้ำหม่ำ
คนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนเขาถึงได้ไลฟ์สดกันบ่อยไงน้ำหม่ำครับ
อืม
ใช่ครับ
TikTok แล้วก็ต้องมันก็ต้องผูกบัญชีด้วยใช่ไหม
ผู้บัญชีผู้บัญชี
ครับผม
ได้น้ำหม่ำพักผ่อนเถอะเพราะน้ำหม่ำแกไม่ค่อยชินนั่งไลฟ์เดี๋ยวนั่ง
โอ้
ก็เริ่มนั่งอย่างนี้ละ
แต่เหรียญไหลเรื่อยๆแล้วอะครับ
เนี่ย
ไหล
เนี่ยแป๊บเดียวน้ำหม่ำน้ำหม่ำแปดร้อยกว่าเหรียญแล้วอะ
พี่ได้เยอะเนี่ย
สามร้อยกัน
เหรอ
ใช่ครับ
เยอะ เยอะเยอะเลย
คิดเงินเท่าไหร่อะ
มันก็แล้วมันต้องมันต้องไปดูยอดสุทธิหลังจากจบไลฟ์แล้วพี่หม่ำยังยัง
อ๋อ ก็ไม่รู้เรื่องนะก็ไม่รู้เรื่องนะ
แล้วไม่เอ่อทางทาง TikTok มันก็จะหักด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เหมือนเขากินเปอร์เซ็นต์กับเราอะพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า ประมาณนั้นพี่ ผมผมผมก็จะ เดี๋ยวผมไปหาพี่ที่บ้านตอนนี้ไหมผมไปบอกไปสอนพี่เนี่ยแป๊บเดียว
คิดว่าไม่ต้องดีกว่า ไม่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 ต้องมากูไม่อยากคบใคร อ่ะ ขำเหี้ยอะไรของมึง
ครับโอ้
พรุ่งนี้นะใครอยู่แถวชลบุรีนะหรือใกล้ไกล
หน้าเซ็นทรัล ที่เซ็นทรัลเลย
คุณได้เจอน้ำหม่ำตัวเป็นๆเลยนะผมบอกให้
ใช่ คุณคุณบอลไปคุณบอลไปถึงบ่ายสอง
นะฮะ ครับ
อืม บ่ายสองแต่ผมไปไปไปถึงไปถึงนั่นเที่ยงแล้วไปถึงนั่นเที่ยงแล้ว
อ่า
รอบอลบ่ายสอง
ทุกคนครับ อยากให้ทุกคนไป เยอะๆนะฮะ
อ่าแล้วเจอกันที่เซ็นทรัลชลบุรี
อ่า
ของอร่อยอร่อยเพียบ
ไม่ต้องพูดอ่ะ
เออ
แต่พรุ่งนี้เขาขนมุกไปเยอะมากนะพรุ่งนี้
โอ้เหรอ
อ่า
พรุ่งนี้มุกอะไรเกี่ยวกับชลบุรีอะไรนะที่พี่หนึ่งเล่นให้ผมฟังอะ
ไอ้นะไปไปไปไหนอ่ะเฮ้ยระวังโดนนะโดนรถชนอะไรไปชลบุรี
เออแค่นี้นะ
ไอ้อย่าเพิ่งสิครับ ชอบหรือไม่ชอบก็บอกอย่าวาง
อย่าอย่าอย่าเพิ่งสิเอาปะครับ
โอ้ เขาบอกว่าแค่นี้แค่นี้นะมึงยังบอกว่าชอบหรือไม่ชอบมึงน่าจะรู้ตัวตัวมึงเองนะ
นี่คนดูห้าพันกว่าแล้วเนี่ย
คนขึ้นเรื่อยๆเลย
เหรอ
คนขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย
ผมว่าน่าจะประมาณสักเกือบสิบนาทีแล้วครับพี่หม่ำ
โอ้เหรอ
ครับ
โอเคเดี๋ยวยังไงก็บอกแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเจอกันที่เซ็นทรัลบางแสนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ แต่ว่างานมีเจ็ดวันนะ
ตั้งแต่เที่ยง
งานมีเจ็ด
ฮะ
งานมีเจ็ดวัน
มีมีเจ็ดวันมีเจ็ดวัน ตั้งแต่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
อ่า
เจ็ดเจ็ดวัน
ของอร่อยอร่อยร้านดังๆนี่มีทุกวัน
อ่าใช่ครับคุณเหน่งครับใช่
ถูกต้องทั้งนั้นอ่ามาชอบตอนนี้
เวลาชอบเขาชอบอืม
อ๋อครับครับ
อาหารมีอะไรบ้างที่จะมาอาหารตลกตลกเมนูตลกตลก
โอ้โห มีหลายอย่างเลยครับ
อะไรฮะ
แกงเป็ดแกงไก่แกงไก่ <laughs> จู
แค่แค่นี้นะ
เจ๊เจ๊ไป
เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
ครับ
ครับน้าบ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ขอบคุณพี่หม่ำมากๆครับพี่
โอ้ย
โอ้ขึ้นโอ้โหขึ้นไม่พักเลยเหรียญ
แกงเป็ดแกงไป
เป็นไงเป็นไงนะเป็นไง
แกงเป็ดแกงไก่อยู่
ไม่น่าไปนอนดูหนังเลย หมองไหลไปแบบหมอนหมดแล้ว
เอาเส้นเลยผม
เมื่อกี้อาจจะวายไป พรุ่งนี้มีอะไรบ้างครับเมนูอาหารครับพี่แดง
แกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่เป๊ะแตก
นี่ และคนที่ป่วยไม่สบายเนี่ยมียาขายเป็นโรคอะไรบ้างครับ
โอ้โหไอหืดไอแหบไอแห้งรากแดงรากเขียวในเสียวหน้าอกไอตรงเป็น
มากินเมนูอะไรดีครับ
แกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่ไอรากแดงรากเขียวแม่
เออไปรถอะไรครับไปงานนี้
รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ยูสุฮอนด้ายามาฮ่าโตโยต้ามิตซู อ่าทุกยี่ห้อมีหมด
มีเรืออะไรบ้าง
โอ้โหเรือล็อกเรืออีแปะอีโปงอีเรืออียาวยาวเรือสั้นเรือเร็วเรือช้า
เดี๋ยวนะครับประหลัดบิ๊ก
แล้วในงานมีใครมาบ้างอ่ะ
โอ้โห